Yamaha VegaForce 150 รุ่นปี 2026 มอเตอร์ไซค์สายประหยัดที่หลายคนรอคอย และวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเจ้า VegaForce ตัวใหม่ที่บอกเลยว่ามีทั้งดีไซน์ที่ทันสมัยขึ้น ประหยัดกว่าเดิมแรงขึ้นกว่าเดิมและตอบโจทย์สายใช้งานจริงแบบสุดๆ โดยเฉพาะคนที่ต้องการรถคู่ใจสำหรับการเดินทางในเมือง หรือแม้แต่การวิ่งทางไกลแบบไม่งอแง ต้องบอกเลยว่าเจ้า 150 ซีซีตัวนี้ทำออกมาได้โดดเด่นเกินคาด ตั้งแต่แรกเห็นสิ่งที่สัมผัสได้คือความเปลี่ยนแปลงทางดีไซน์ที่ชัดเจน ไฟหน้า LED ดีไซน์คมกริบลากเส้นไปจนถึง fairing ด้านหน้าให้ความรู้สึกสปอร์ตขึ้นกว่าเดิม แต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น VegaForce เอาไว้ครบถ้วนรูปทรงโดยรวมดูเพรียวบางคล่องตัวไม่ได้ใหญ่จนเกินไปทำให้เหมาะกับการลุยเส้นทางที่รถเยอะ หรือซอกแซกตามเมืองได้อย่างดีวัสดุภายนอกที่ใช้ก็ถือว่าดีขึ้นจากรุ่นก่อนก่อนงานประกอบแน่นไม่มีเสียงก๊อกแก๊กง่ายๆเวลาเจอถนนขรุขระ ส่วนของเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบ แสดงผลชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน มีโหมดแสดงข้อมูลที่จำเป็นครบไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องน้ำมันและระยะทาง feeling เวลามองเรือนไมล์ตอนเร่งเครื่องนี่บอกเลยว่ามีความสปอร์ตเล็กๆ ให้รู้สึกสนุกในการขับขี่ไม่น้อย ปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกปรับตำแหน่งใหม่ให้ใช้งานง่ายกว่าเดิม ไม่ต้องเอื้อมนิ้วมาก ขยับมาที่หัวใจสำคัญของรถคันนี้กันบ้าง เครื่องยนต์ 150 cc SOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำปรับปรุงใหม่ให้มีแรงบิดดีขึ้น ตั้งแต่รอบต้นก็รู้สึกได้เลยว่ารถพุ่งกว่าเดิม การออกตัวทำได้ดีไม่หน่วงไม่อืดและที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันขึ้นด้วย จากข้อมูลที่ยามาฮ่าให้มาค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 50-55 กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถในพิกัด 150 ซีซีใครที่ใช้งานในเมืองทุกวันหรือวิ่งรับจ้างต้องบอกว่าคุ้มจริง การตอบสนองของคันเร่งมีความนุ่มนวล ควบคุมง่ายเหมาะกับทั้งมือใหม่และคนที่ใช้รถเป็นประจำ ระบบเกียร์ 5 สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นิ่ม และไม่ดีดกลับแรงจนเกินไปความเร็วปลายทำได้ดีวิ่งทางไกลได้แบบสบายๆ ไม่สั่นจนผิดปกติแม้จะวิ่งที่ความเร็วระดับ 100 บวกก็ยังมั่นคงพอสมควร ช่วงล่างถือว่าเป็นอีกส่วนที่ถูกปรับให้ดีขึ้น โช้คหน้าแบบ telescopic ให้การยุบตัวที่ดีเวลาเจอหลุมหรือเนิน มันไม่ได้แข็งจนเด้งหรืออ่อนจนยวบ ส่วนโช้คหลังเป็นแบบคู่ปรับระดับได้ช่วยให้รองรับน้ำหนักได้ดีขึ้นโดยเฉพาะเวลาโดยสอง บอกเลยว่าขี่แล้วรู้สึกได้ถึงความนุ่มและมั่นคง ยิ่งเวลาลัดเลาะในเมืองหรือเจอกับถนนขรุขระ balance ของรถทำได้ค่อนข้างดีไม่วอกแวกง่าย ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกลูกสูบเดี่ยวส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกการตอบสนองของเบรกถือว่ามั่นใจได้ดีตามสไตล์รถใช้งานทั่วไป แม้จะไม่ได้มี ABS แต่ feeling ของคันเบรกทำออกมาให้ควบคุมไม่ยาก เหมาะกับผู้ใช้ทุกระดับ ความนั่งสบายของเบาะก็ถือว่าเป็นจุดเด่น เบาะทรงยาวรองรับคนได้ทั้งสองคนแบบเต็มๆฟองน้ำไม่แข็งเกินไปไม่ยุบเร็วทำให้ขี่ระยะยาวได้โดยไม่ปวดหลัง เวลานั่งซ้อนท้ายผู้ซ้อนก็ไม่รู้สึกแคบหรือเบียดจนเกินไป และมีมือจับด้านหลังที่ออกแบบใหม่ให้จับถนัดขึ้น อีกจุดที่คนไทยหลายคนชอบคือช่องเก็บของใต้เบาะถึงแม้จะไม่ใหญ่เท่ารถสกูตเตอร์ แต่มันก็พอสำหรับเก็บของจำเป็น เช่นผ้าคลุมรถเอกสารหรือของเล็กๆ น้อยๆ ที่ต้องใช้ทุกวันและยังมีที่แขวนของด้านหน้าให้ใช้งานได้จริง ต่อมาคือเรื่องการใช้งานบนท้องถนน VegaForce 150 ทำออกมาตอบโจทย์คนที่ต้องการรถใช้ทุกวันจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการขี่ในเมืองรถติดหรือออกต่างจังหวัดน้ำหนักรถไม่มากทำให้คุมง่ายหันซ้ายหันขวาลัดเลาะคล่องตัวแบบสุดๆ การเร่งแซงในความเร็วกลางๆ ก็ทำได้ดีไม่มีอาการวูบหรือหมดแรงกลางทางสำหรับคนที่ขี่ไกลบ่อยๆ ก็มั่นใจได้ว่ารถไม่ค่อยมีอาการร้อนจัดจนต้องจอดพักบ่อย การประหยัดน้ำมันถือเป็นจุดขายหลักของรถคันนี้ บอกเลยว่าประหยัดจริงเติมน้ำมัน 100ถึง150 บาท ก็วิ่งได้สบายๆหลายวัน โดยเฉพาะคนทำงานส่งอาหารหรือวิ่งรับงานตลอดวัน VegaForce 150 ถือเป็นตัวเลือกที่ช่วย save ค่าใช้จ่ายได้มาก ด้านราคาและความคุ้มค่า ถ้าเทียบกับสิ่งที่ให้มาทั้งดีไซน์ใหม่เครื่องยนต์ใหม่ระบบไฟ LED เรือนไมล์ดิจิทัลความประหยัดและความอึดถึกบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในรถที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดกลุ่มงานใช้งานจริง ไม่ว่าจะซื้อไว้ใช้เองในครอบครัว หรือซื้อไว้ทำงานก็ตาม สิ่งที่หลายคนจะต้องชอบคือความทนทาน Yamaha VegaForce ได้ชื่อว่าเป็นรถที่ใช้ได้นานซ่อมง่ายอะไหล่ไม่แพงและมีศูนย์บริการเยอะซึ่งช่วยให้คนใช้รถสบายใจ ไม่ต้องกังวลเวลาเกิดปัญหา และด้วยชื่อเสียงของ Yamaha ที่ทำรถทน และแรงในเวลาเดียวกัน รุ่นนี้ก็ยังคงเอกลักษณ์นั้นไว้ครบโดยรวมแล้ว Yamaha VegaForce 150 ปี 2026 คือรถที่ตอบโจทย์ทุกอย่างของชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประหยัดน้ำมัน ความคล่องตัวความแข็งแรงดีไซน์ทันสมัยเครื่องยนต์แรงกำลังดี และดูแลรักษาง่าย ใครที่กำลังมองหารถใช้งานจริงจัง ขี่ทุกวัน และอยากได้ความประหยัดแบบสุดๆ บอกเลยว่า VegaForce 150 คือคำตอบที่เหมาะมาก มันไม่ใช่แค่รถ แต่เป็นคู่หูที่พร้อมไปกับเราได้ทุกวัน ทุกงานทุกเส้นทาง